สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องนี่นะครับเล็มหญ้านะครับของ BLACK&DECKER นะครับรุ่นนี้นะครับ STC 1820 นะครับ EPCF นะครับเป็นแบต 18 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีแท่นชาร์จนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับจำนวน 1 ก้อนนะครับ 18 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ มีใบรับประกันนะครับ รับประกัน 1 ปีเต็มเลยนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับนี่ครับมีภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็มีนะครับ เราจะมีกาดกันหญ้ากระเด็นนะครับ ขนาด 28 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ตัวเครื่องเล็มหญ้านะครับเพจของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบตัดจริงกันเลยนะครับ
Premiumbeat.com.
เพียงแค่นี้นะครับเครื่องเล็มหญ้าตัวนี้นะครับสามารถปรับก้านได้นะครับนี่นะครับจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ปรับก้าน ยืดยาวก็ได้นะครับ ด้ามจับครับสามารถปรับระดับได้นะครับ ตามที่ลูกค้าถนัดเลยนะครับ ปรับได้ จะมีปุ่มตัวล็อกอยู่นะครับ เราจะมีล้อนะครับ สำหรับเก็บขอบหญ้านะครับ จะมีเทอร์โบกับ eco นะครับ2คือเทอร์โบนะครับจะตัดหญ้าหนาหน่อยนะครับ ถ้าเป็น eco เนี่ยนะครับ1หญ้าจะบางหน่อยนะครับสามารถปรับได้ เราจะมีตุ่ม power command นะครับช่วยเพิ่มความยาวของเส้นเอ็นให้ตัดได้ลึกขึ้นนะครับความเร็วรอบของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 5,500 ถึง 7,400 รอบต่อนาทีนะครับ จะมีตุ่ม safety นะครับถ้าเราไม่บีบนะครับก็ไม่สามารถกดคันเร่งลงได้นะครับต้องบีบ กดได้2ข้างนะครับกดข้างใดก็ได้ข้างหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองตัดจริงกันเลยนะครับ เล็มหญ้าตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบามากเลยนะครับ ผู้หญิงหรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถตัดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงเงียบนะครับ ตัดได้เรียบเนียนมากเลยนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานนะครับ ให้ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ